เพลง อ่ะร้องเลย เออเอาเอาแค่นั้นกับแผลไปอ้าปากจูในปากมัน อ่ะ เห็นเมียกับเมียไอ้ทำละ
นี่ไป ไป
อันนี้เต้นนี่เต้น เต้นกะเต้นกะ อืม
หาเข้าเต้นนะ เธอห่างฝูงแล้วแฟนไปเต้นเขา หัวได้เอานี่กะทำเป็นเมาเหล้า ฮะแฟให้กลัวพี่ไปวัดหัวได้เอานิกเป็นเมาเหล้าอย่างนั้นไปว่าไปเลยสวนไปนอนอยู่สวนพุ่น แล้วค่อยมาหย่อยนะ
มา
ร้องเพลงอย่าง <laughs> ร้องไปฟังละ ร้องไปฟังแล้วเนาะ
ไหน
ร้องกันกะ